สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอ้อมนะคะ และเจ้าไททันตัวนี้นั่นเองค่ะนะคะคันนี้นะคะเราจะเตรียมไปส่งที่อุดรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งสวยแบบไหนนะคะ แนวยีราฟซิ่งนะคะ ที่ทุกคนอยากได้นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู
ไททันพัทสี่ประตูตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ถ้าพี่ๆสังเกตเนี่ยจะไม่ใส่คิ้วล้อนะคะ เพราะแต่งสไตล์ยีราฟซิ่งนั่นเองค่ะนะคะ และจะใส่แก้มยางสูงนะคะ เพื่อยกรถให้ดูเป็นยีราฟนั่นเองค่ะ กันชนดำนะคะ และแถมครอบไฟท้ายดำด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมี roll bar นะคะ ดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองค่ะ พร้อมเบ้ามือจับนะคะทำสีดำมาให้เรียบร้อยนะคะ บันไดก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ชุดสเกิร์ตหน้า อาร์ บี เอส นะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะ เพิ่มความส่องสว่างเวลากลางคืนค่ะ เราทำครอบไฟหน้าทั้งบนและล่างมาให้ด้วยนะคะ สวยงามลงตัวค่ะ สำหรับพี่ๆที่สนใจค่ะ มีอ้อมและน้องๆตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ